ได้เต๋อไม่ปวดปละรถพี่น้องเห้ยคือกระไปรเนาะงอุ้ยอะไรพี่น้องเอ้ย,ออยตอนนี้มาหอดแล้วก็ซิมาไทายเบิ่งสวนให้พี่น้องเบิ่งนะเด้งไงพี่น้องเบิ่งว่ามันไหวสั่งด้ อเออชมา,าเป็นแท็กแม่มน้องบโดโบโดโุมยอะพี่บบุ๋ตายคนนี้สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุขทุกคนเมื่อนี้ยบ่ายสิพผ้าพี่น้องไปส้มชวนมันก็น้องพี่น้องเลยหลังจากกะห่างหายกันไปโดนเนาะบอเลยไปเยี่ยมยามสวนตายมือแต่ว่ามือนี้เป็นโอกาสดีมันแหลดพี่น้องเลยฝนบ่บก คนบอตกสองสามหมื่นสี่หมื่นแล้วมั้งถังน่าจะแห่งดีเนาะแล้วก็เอาซืถือโอกาสไปลองรถไทยเลยเนาะพี่นอ้องเพราะว่าบอไดได้เปลี่ยนอันโบเดไม่เ,เนาะเปลี่ยนเป็นโบเดหามาเบิ่งกันว่ามันสิแห้งสำใดงเพระาะว่าไปสุดก่อนอ่ะมันสายพานญาตเนาะโบเดมันหน่อยมันบืนบ่ไปบัดนี้มันสิบืนไปอยู่บอก,กมาติดตามชมเด้พี่นอ้องเย น mm. uh, mm ี่ครับเปลี่ยนโบเล่ใหม่พี่น้องเป็นโบเล่หายน่าจะโบเล่หายเลยพี่น้องมาเบิ่งกันว่าสีแห้งอยู่บ่ดอวยคีตมได้บ่เดินทางยากบ่ยากจ้โอู้มาเบิ่งกันพี่น้องเลยเข้าใจดึงซองครับโอ้โาตองเดือดจังเดี๋ครับ

जाकर कारण học à, đi đỏ này, này hoa thang đi rồi nó. Đi đỏ, mình sẽ này đỏ, vẫn vậy sẵn เฮ้ย <icana>, จิต้มุกอประยาดเนาะันข้างเรียบกับประยาดใ่แต่วามันจิประยัดต่มากกว่าเนี่ยเล่นโมหงกับไปไปไว้เล <tube? Five. S 2> ่เกีกาอื่นกับไปไวดเห็นท่านเก้าวู้ ข้าเ่าับเาขขับไปง่ายได้ยเนาะเคยครับอันนี้มันน่าจะประหยัดน้ำมันเนาะ ประหยัดน้ำม mm. ันกลัวบริสซองเด็กตัวเบาหน้อยเคยครับมันนั่นพี่น้องเพราะว่าตัวนั้นเด้งเอาบประสานสะสัมเต่าอันนี้บริสเลงเนาะอันนี้คอยมทอดๆๆมามันก็ไหวไหวจะว่าอันมันเต็มความเต็มนี่พี่น้องเอ้ยบริกให้เบาตึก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 หวยก็มาได้หวยชุดก็สำนี้เนาะแอาล่ะก้โอเคอยู่พี่น้องเที่ยวทางแต่เฮาบ่ฮู้ว่า ตอนใส่นักมันจะเป็นยังไงนะใส่นักนาจะตบเด็กสามบ่ค่อยได้เพระาะว่าคันถ่างแบบนี้ต้องใส่แต่เด็กสองอีกซองก็ไหวโอเคอยู่มาดีดองตอนนี้บอไดมาหอดอันส่วนเลยเนาะส่วนเลยแล้วเสียภาพน้องเขาไปบึงว่ามันเหามันเป็นยังไงมันงามขึ้นว่าเก่าอยู่บอ เดี๋ยวมันลงหัวลงยังเดี๋ยวบอกกันมาเบิ่งกันพี่น้องอะไรพี่น้องเอ้แต่นี้มาหอดแล็วก็ชิมาไทยเบิ่งสวนให้พี่น้องเบิ่งนะขึ้นมาเทิงเพราะว่ายางไปโบได้พี่น้องเอ้มันสูงเนาะต้นมันสูงได้พี่น้องเอ้ยางไปกับโบได้อันนี้มันค้างแคมทางเนาะพี่น้อง ทางแค้มทางเดิมสูงไปเลยมีบอลหนึ่งที่มันตายพี่น้องลยเห็นไหมแคมหัวตัวนะแจ้งมันเป็นอย่างมันคือใบเรืองตายเนี่น่น,นหรือว่ามันบอลหน,นามบ่หนามคัางมันบ่ะจักตายนี่มาค้างนี่กะ หย้าเดิมขึ้นพี่น้องเลยซุ่มที่ว่ามันห่างเลยซุ่มมันมันโมมีอันกกมันหย้าก็ขึ้นเนาะเห็นบั้เบิ้งข้อไอ้บินก็แห้งขึ้นบ่อยมันห่างเนาะบ่นโมมีมันนี่นไหมพี่น้องเลย zoom นั้นเขากันย่างเขาไปโบหอสำนักอย่างงูอย่างเหี่ยวเนี่ยบริถิถือเกือบโบกมามันมันมันใหญ่มันสูงไปด้วยเนาะโอ้แค่นั้นเองหามขักพี่น้องไอ้มันไอ้บินทั้งสูงขับกะดีไปนี่ยพี่น้องเลยมาพี่น้องตอนนี้ลงมาแต่ mạnh lấy xịp hát vì nóng nhạc bung theo tian <laughs> <laughs> oh, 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 nhà lên theo này. Mình hàng tòa à, tốt mân. Ngay tốt nó. Mm hmm. Mm hmm. Mm hmm. Mm Long bừng hoa, năm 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 nó. năm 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 ตัดไปกิ่งหนึ่งก็บางเลยเนาะบางนะครับทอนให้พี่น้องเบิ่งซื้อเด้อพี่น้องเอ้นแล้วก็สิเอาท้ามันใหญ่แล้วก็เอามากินตู้ยาเลย ยเยอะไรนี่อ่ะแข็งเลยปะเริ่มแข็งเลยเต็มแข็งเต็มหวัวมันเลแต่ว่าได้แค่นี้ <c oughs> อ่ะดีวานกำลังออกไปได้แค่นี้อ่ะแต่ว่า <c oughs> ไม่เป็นไรฮะ <c oughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดิมตวงหัวเลยนะเ้าิดตงบนเนาะอีควหนึงมาสายพอสุถ่ายที่นองเมันเดิมแค่ดูหัว อีอ่ือเป็นเน,นี่ยท่านไหนไง่รจักเนาะมันมีไลาคนจะเออมีลรยกันาาก่ำปจักอืมมันจะเป็นหกักสื่อมันบมเป็นหัวส,สังเกตมันเนาะเออ สิริกินอยู่เนี่ยพี่น้องเลยเบิ่งหัวมันเนี่ยก็ท่านหอดเดือนนั้นบอกข้าเจ้ว่าเดือนที่เอ็ดจุดสองยังอีกสองสาเดือนสองเดือนจะได้ควัดเขาไหวไงเลยนะแก่อยู่แก่แล้วความใหญ่ความอันนี้สามนี้แหละพี่น้องหาไม่ได้เหงาเนาะห่างจากกุเนาะ หัวหูมี่เนอะงามตึกก๊กพี่น้องเอ้หัวหูมี่มาอันนี้กรออกมาหนอกเลยพี่น้องเอ้เพราะว่าอยู่ในยุ่งรายหลายยุ่งได้งานแต่งอะไรของดัดนี่พี่น้องมาได้ขุดเบิ่งที่แรกตะตกใจเนาะ มันเป็นยังมันทีเป็นแนวนี้บ่กมันหยาดมันมันเป็นแนวนี้เบิดเบิดสวนเห็นไหนพี่น้องกระคุดเบ,บิ่งแถวแคบไก่บอลเห็นไ่มบอลเทียวหน่ยขวดออกมานะนตัวนี้กระบอกงามที่แดกนะกระคุดเบิ่งเอ,อ้วคันมันได้สามนี่ก็โอเคอยู่หรอกพี่น้องเอ,อิกนี่ตัวนี้ตัวนี้งามอยู่พี่น้อง อันนี้มีองงานเนาะตัวนี้มาหน่อยมามาตัดอกิ่งมันออกไปตัดกิง่งตัวนี้มีสี่งานเบิ่งเบิ้งี่หลองเบิงบ่งสี่งานตัวนี้สี่งานแต่เบิ่งหัวมีหัวเดียว <c oughs> สี่งานตัวนี้วัไหนตัดกิง่งตัวนี้สอง ตัวน,นี้ก็ะองงาคือกันตัดจริงคือกันนั่นตัวนัริงั้นซนี้มันก็มันท่านใหญ่เขาก็หูอยู่ว่ามันคือสิงใหญ่อยู่นะพี่นอออ้องโอ้อเคจักสิ่งอ่ามึงอไงมาเลยพี่น้องเอ้เนี่ยมาบึงไายบึงซะล้อถาขวดผุดอะ่ป็นสิมาขวดเอาซะพี่น้อง ก็สิถือเมื่อน,นําเนาะให้อีแม่เบิง <c oughs> ประมาณงามบ่งามนี่ได้นี่นะ ่านเจียบขาเจีบขาเบพี่น้องตอนี uh ้ครัมาหอดบ้านบ้านน้ำแทงเนาะจะพาพี่น้องมาเบิ่งก๊กเขาเขาจะเขางามคักอ้นีพี่น้องไอ้ฟู ที่โตเขาเจาะรำห่างหางๆๆกันสิเนาะในนี้มันเป็นบอนอันงัวควายเนาะส่วนได้งัวนแหละมักมานอนอยู่นี่แามแรกแง,ง่แลงนะพี่น้องเขาจะปล่อยมันจะขี่ใส่ตามนี่แหละพี่น้องเนายงัวเป็นเท่าไรแล้วเขาจะเห็ดหน้าบึงตีดำกับง,ง่ายแถมมันงา่ม,มาต้องใส่ผู้อิเนาะตใส่ห้างกระแลงสิเมื่อ ซื้อทานเมื่อนำมาสอบหนึ่งเจ็ดสิบพันพี่น้องไอ้ทานดเดี๋ยวนี้เจ็ดสิบพันก็ประมาณลอยสิบบาทเนาะสอบใหญ่จังนี่ขุมอยู่วะพี่น้องไอ้เห็นเยอนดันดังทานเปียกเนาะก็เลยซื้อเมื่อว่ามีทานดังซื้อเมื่อสอบหนึ่งไปพี่น้องไอย้ได้คนทาง ไอ้บิึงสภาพรถปราบ่แมนโดดปีบ่ฮะฮะวันน้าโอ้ยแม่นบ่จใจเล่นบล็อตปีน้ามันจะมาเป็นแนวนี้มาพี่น <Pokemon apan> ้องตอนนี <iors> ้อะไรมาหอดบาทเนี่ยน้อสิเอาหัวมันมาให้ไอเบิึงบ้าเป็นซ้ำด้วย าไปเราหกมากนี่อ่าเอ้เจ <park> <ish> ้ามาบอเป็นแน่นอนบอดูเยอะมีบอดูตายนนี้ตายตายตายมันตัวมันบ่อนเอาบ่นึกว่ามันเยะเอาเตอาก็นก็ซ้ำกันซ้ำกันเบิดบ่อ่าตัวนี้ตัวนี้ใค่นี้ อเป็นเ่าเห็นเ mm ่ากะด้บานี <ần oring> <Qué S 2> mm ่กปนอ่าก็เยกินได้อยู่นังมันบมทันต้แปะมันมแปะกมันกืกิน่ได้หกินอันนี้มันก็บ่ดแ่นี้พอตัวกินแต่ยเนี่ยขยมนมันอ่อนโล่เออบ้ามันอ่อนจะกินเส

เขาเคยกินเนายนะพี่น้องเลยแต่มาตอนแรกจากหลังลดเดียวเนาะพอเอาปลามาพี่น้องเลยเสร็นไปยามมองตึกกุมอั่งมองปลาลดเด้อพี่น้องที่ได้วัใจได้ยยัยของหวานที้ได้เต็มกระปุกเจ้นี่เนาะ แนปวดมื่อนี้บ่ถืกันไหนละได้เตเนีปวดปรพี่น้องเลยถือรปารเน้อมองปลารถเตอปลารดปลามองเกาะเอามาปลดยื่นนะ sao anh mở thử có phần Nhàm anh thử nữa Chuyện này anh thử nhàm thịt, nhàm Cần biết Nhàm đẹp nó cứ xoay mỏng Và đúng Cần nhàm sao Thử và thử anh Đốt phiện Có hàng bạn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ không tay vào địa bàn địa đấy địa bàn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 

เรื S <S ่องเรื่องสิ่งในะครับกลับอันนั้นไปใส่ยัน้่อย่องเอ้มองอันนั้นเลยมองประตูเดี๋ยวขอโตลาดไปก่อนเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอโตลาไปก่อนบ๊ายบาย